สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่องของอ้ายรามบ่าวไทยนะครับ วันนี้ อ้ายรามจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ นะครับ ของการเตรียมงานกฐินนะครับ ประเพณีอีสานบ้านเรานะครับ เป็นภาพของบรรยากาศความร่วมไม้ร่วมมือ ของชาวบ้านนะครับ ของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่จะมา ช่วยกันจัดเตรียมงานกฐินประจำปีนะครับผม เป็นภาพของความสามัคคีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรา พาทุกท่านเข้าไปชมกันดีกว่านะครับผม พร้อมกับบรรยากาศของเสียงพิณแคนอีสานบ้านเรานะครับ รับชมได้เลยครับ และนี่ก็คือการ ช่วยกันทำขนมเทียนนะครับ ขนมเทียนไส้มะพร้าวนะครับผม เตรียมไว้สำหรับ งานกฐินนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมาช่วยกันห่อขนมเทียนนะครับ ไส้มะพร้าวขนมเทียน อร่อยมากเลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูการห่อขนมเทียนของ คุณป้าคุณตาคุณยายกันดีกว่านะครับ ครับนี่คือขนมเทียนนะครับ เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็น นะครับ น้ำแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะทำเป็นแผ่นๆ แล้วเราก็เอาผ้าไส้มะพร้าวนะครับใส่เข้าไปข้างในนะครับ ไส้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ปั้นเป็นก้อนครับผม ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ไปวางเตรียมไว้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะช่วยกันห่อนะครับ ห่อใส่ ซึ้งไว้นะครับผม เตรียมไว้ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะครับ อันนี้การห่อขนมเทียนแบบ สมัยใหม่นะครับ ก็จะดูวิธีทำดูนะครับ พับใบตองแบบนี้ นำขนมเทียนเข้าไปแล้วก็ พับขึ้นแบบนี้นะครับ พับทับกลับมากลับด้าน นะครับ เสร็จแล้วก็ จะมีสอดเก็บไว้นะครับ อันนี้คุณยายบอกว่าเป็นแบบสมัยใหม่นะครับสวยเลยครับ เดี๋ยวคุณยายจะลองทำแบบ สมัยโบราณที่เขาทำกันให้ดูนะครับ เขาจะพับแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมครับผม ถ้าสมัยโบราณก็พับแบบนี้แล้วก็พับทบมา ไม่ได้พลิกกลับนะครับพับแบบนี้ แล้วก็สอดมาด้านหน้าเลยครับ นะครับแล้วเราก็ยัด นะครับสอดเข้ามาด้านหน้า อันนี้สมัยก่อนเราทำแบบนี้กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่คือ บรรยากาศการห่อขนมเทียนนะครับจะเห็นว่า มี ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มาช่วยกันเยอะแยะเลยครับผม แสดงถึงความสามัคคีนะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือ ของชุมชนอีสานบ้านเรานะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ จับกลุ่มคุยกันนะครับทำกันแบบ สนุกสนานเลยครับผม ใครเหนื่อยก็นอนนะครับ ขนมเทียนงานกฐินนี้เราห่อเยอะเลยนะครับ เพื่อที่จะแจกในวันรุ่งขึ้นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอามานึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับผมเก็บบรรยากาศของเรือนกฐินนะครับ แล้วก็เครื่องไทยทาน ที่นำมาทำบุญกันนะครับ แขวนอยู่ในเต็นท์นะครับ เป็นบรรยากาศของการเตรียมกฐินนะครับ ร่วมบุญของชาวบ้านนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ